ดีค่ะ ตอนนี้มาอยู่กับคุณป้าชื่ออะไรคะ
ป้านิ่มจะ
ป้านิ่มนะคะ ทานกาแฟแม่มดแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะ
ทานมากี่กล่องแล้วคะเนี่ย
โอ้สิบละมั้งสิบ
เป็นสิบกล่องนะคะ ช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
ปวดเข่านอนไม่หลับ
ค่ะ อ่า แล้วมีอะไรอีก
ตาเป็นต้อกระจกแต่จะหมอจะให้ไปลอกไม่ได้ลอกแล้วตอนนี้
เหรอคะ ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็ดีขึ้น
ดีขึ้นใช่ไหมคะ
แต่ก่อนมันเป็นมองไม่ค่อยเห็นตรงนี้
มองไม่ค่อยเห็นนะคะ
แต่นี่ดีแล้ว
ค่ะ
แว่นก็ไม่ต้องใส่แล้ว
โอ้โห เอ่ออยากให้ป้าเชิญชวนนะคะ ส่งต่อบุญนะคะ กินกาแฟแล้วดียังไง
อ๋อกินกาแฟแล้วดียังไง
ค่ะ
แต่ก่อนก็กินแบบซองห้าบาทสิบบาทนะกินไปทั่ว
ค่ะ
เนี่ยนี่ลูกสาวเขาซื้อมาให้
ค่ะ แล้วก็ป้าก็เลยว่ากินแล้วดีก็คือเชิญชวนเนาะ
อ่า
ค่ะ วันละเท่าไหร่คะ
วันละสามซอง
อ่าวันละสามซองนะคะ
เจ้า
โอเค